มือกรีดไม้นะคะ ไหว้ก่อนลูก เอาขอแอคท่าก่อนค่ะไหว้ค่ะสวยค่ะ เรามาฟังเสียงค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันหมายเลข 6 นางสาววรดาสิริพงษาสงครามชัย หรือน้องอ้อแอ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ะ
น้องอ้อแอค่ะ พวงมาลัยมาให้น้องอ้อแอนะคะนี่คือแฟนของน้องอ้อแอค่ะ มามอบรางวัลให้นะคะ คบกันกับน้องอ้อแอค่ะ อันนี้เป็นกิ๊กของน้องอ้อแอนะคะ หนึ่งรางวัลได้แล้วนะคะน้องอ้อแอนะคะ ต่อมาหมายเลข7เลยค่ะ ฝนเริ่มซาแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
กราบตักท่านนายก กราบอกท่านผู้ว่า กราบหว่างขาท่านผู้ชม และกราบร่องนมของตัวเอง สวัสดีค่ะ หมายเลข 7 นางสาวขวัญจิราปุยติ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ะ ก่อนจะจากกันไปค่ำคืนนี้ น้องเจนขอ ฝากกลอนเล็กๆไว้ว่า ถึงเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่ จะชายจริงหญิงแท้ก็ไม่สน เป็นอะไรก็ได้ตามใจตน ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เพศใด ขอบคุณค่ะ
ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เพศใดตอนนี้ขนตาน้องใกล้จะหลุดแล้วนะคะพี่เลี้ยงติดกาวให้ใหม่ด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะรางวัลขวัญใจมวลชนค่ะ หุ่นกระปุกลุกนะคะหน้าใช้เหมือนแก๊สนะคะเหมือนถังแก๊สค่ะ สูกับพระกันโฮตะมูเนาะสู หมายเลขต่อมาหมายเลข8ค่ะ เรามาฟังเสียงหมายเลข8กันค่ะ
กราบสวัสดีท่านนายก พ่อเมืองแม่เมือง ท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 8 น้องเม็ดนุ่นณัฐริกาเทพคุณานนท์ร้านอรุณรัตน์ร่วมกับร้านชุกุคุกุส่งเข้าประกวด ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1ขอบคุณค่ะ
ฟังเสียงน้องเป็นยังไงคะ เสียงหวานนะคะไม่ได้เสียงใหญ่นะคะ